ระวังนะครับข้างหลังระวังนะครับ
คุณทอม เราไม่คุณทอม
อาจารย์เชิญข้างในเลยค่ะ
อาจารย์ปิยบุตรค่ะ
แล้วแนวทางหลังจากนี้ในในส่วนของคดีเนี่ยจะมีแนวคิดในเรื่องของการอุทธรณ์ไหม
คงอุทธรณ์ต่อครับคงต้องต้องอุทธรณ์ต่อ ในหลาย ๆ เรื่องนะเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความได้สัดส่วนของกฎหมาย แน่นอนว่าในการชุมนุมสาธารณะโดยสันติเนี่ยก็อาจจะต้องมีผลกระทบกระทั่งกับสังคมบ้างนะครับ ชุมนุมที่สนามที่สนามบินเป็นต้นนะครับ ก็มีโทษปรับสองหมื่นแต่ว่าไม่ได้มีโทษอาญาแต่อย่างใด แล้วก็เลยคุยกับทีมทนายว่าอยากจะให้ดูฎีกาย้อนหลังว่ามีการชุมนุมที่ณสถานที่แห่งนี้เนี่ยกี่ครั้ง แล้วแต่ละศาลเนี่ยตัดสินกันยังไง ข้อที่สองก็คือผมว่าน่าจะมีความคลาดเคลื่อนกันในเรื่องของข้อเท็จจริงเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเนี่ยวัดจากตรงไหนวัดจากอะไรนะครับแต่จุดที่พวกเรายืนอยู่นั้นวัดมาเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ แน่นอนก็คงจะอุทธรณ์ในข้อสามประเด็นนี้ต่อ
ก็ตามปกติแล้ววิญญูชนถ้าโดยเฉพาะกรณีได้รับรอลงอาญาแล้วก็จะไม่ต่อสู้ในเรื่องของอุทธรณ์ตรงนี้เรามองว่ามันเป็นเรื่องของความเสียศักดิ์ศรีหรือว่าเสียเกียรติยศหรือว่า มันจะไม่ทำให้ประชาชนเรียกร้องประชาธิปไตยได้หรือยังไงฮะ
ไม่หรอกครับก็คิดว่าอุทธรณ์เพื่อที่จะให้ให้ข้อเท็จจริงปรากฏนะครับว่าในลักษณะที่ว่า บรรทัดฐานในการตัดสินของศาลต่างๆในกรณีลักษณะแบบนี้การควบคุมวาระทางสังคมผ่านการชุมนุมอย่างสันติเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยแน่นอนถ้ามีผลกระทบต่อเสรีภาพของคนอื่นก็อาจจะต้องมีโทษแต่ว่าต้องเป็นโทษที่ได้สัดส่วน กับเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะ ใช้สิทธิในการอุทธรณ์ต่อแล้วก็รวมถึงเรื่องของ ข้อข้อเท็จจริงที่อาจจะคลาดเคลื่อนกันก็ได้
อืม
เวลาที่คุณวัดในการชุมนุมคุณไปวัดที่ที่ จำเลยยืนอยู่หรือที่วัดที่ปลายสุดขอบเขตตอนเราจัดเราก็ไม่มีทางที่จะรู้ได้ใช่ไหมครับว่าคนสุดท้ายที่จะอยู่ในบริเวณรัศมีการชุมนุมเนี่ยจะไปจบที่ตรงไหน
อืม อืม
ตรงนี้ผมก็คิดว่าอาจจะต้องต่อสู้เรื่องนี้
ผมขอเรียนอย่างนี้
อืม
นอกจากร้อยห้าสิบนอกนอก
ข้อ ข้อนี้ยังไม่ถึงที่สุด
อืม
คดีนี้ให้ผมตอบนะ คือศาลท่านเห็นว่าการจัดการชุมนุมเนี่ยตามพรบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เพียงแจ้งให้ทราบ แต่เขาบอกว่า พนักงานสอบสวนบอกว่าคดีเนี้ย ทั้งคุณธนาธรคุณพิธาหรืออาจารย์ปิยบุตรหรือคนอื่นๆเนี่ยมีการโพสต์เชิญชวนคนมาแต่ไม่ได้แจ้ง การชุมนุมตามกฎหมายอันนี้ก็เป็นประเด็น ซึ่งคดีนี้ไม่ได้ถูกลงโทษทางอาญาเพราะมันมีโทษปรับอย่างเดียวศาลก็พิพากษาให้เป็นปรับเป็นพินัยความหมายสั้นๆก็คือเป็นคดีแพ่ง แต่ผมอยากเรียนว่าอย่างนี้ครับ ศาลแขวงเชียงรายมีคำพิพากษาเมื่อปีที่แล้วว่า เจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติชุมนุมสาธารณะเนี่ยไม่ต้องขออนุญาตแจ้งให้ทราบ เมื่อพนักงานสอบสวนหรือเจ้าของที่ดินเจ้าของโรงพักที่อยู่ในเขตเนี่ยทราบนะครับ เพราะว่าคุณก็ดูยึดสนามบินยังแค่ปรับสองหมื่น แล้วก็ไม่เกะกะคนด้วยคือวินิจฉัยนี่ไม่ได้แปลว่าศาลนี่ผิดนะ แต่หมายความว่าในประเทศนี้เนี่ย ดุลพินิจในการวินิจฉัยกฎหมายเนี่ย เรียนมามหาลัยเดียวกันมันควรจะตัดสิน ไม่เกินเลยไปกว่านั้น เพราะว่าถ้า ถ้าคนที่มีดุลพินิจวินิจฉัยผิดพลาดบ่อยๆก็ไม่ควรเป็นผู้พิพากษาหรืออัยการหรือทนายความ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยผมยกตัวอย่างว่า สมมติผิดอ่ะ คุณยึดสนามบินศาลอาญายังปรับแค่สองหมื่น ทำไม ไปสกายวอล์กศาลก็บอกชุมนุมสั้นๆเนี่ย สองสมมติว่าจะขัดขวางจริงก็ อาจจะนิดหน่อยในช่วงสี่สิบห้านาทีมันทำไมจำคุกตั้งสี่เดือนผมว่ามันไม่ได้ผิดปกติแต่มันเป็นคำวินิจฉัยที่ผมรับไม่ได้
ส่วนคุณพิธา
คุณพิธาเห็นยังไงครับเรื่อง
คุณ
เห็นตรงกันครับก็เห็นตรงกันในลักษณะที่ว่าก็คงสู้ในเรื่องของบรรทัดฐานในการตัดสินแล้วก็เรื่องของข้อเท็จจริง ที่ยังไม่กล้าคอมเมนต์มากก็คงจะต้องไปศึกษาย้อนหลังในอดีตว่าไม่ว่าจะเป็นการจัดชุมนุมในแต่ละพื้นที่ต่างๆหรือว่าการจัดชุมนุมในพื้นที่เดียวกันนะครับแล้วก็อำเภอศรีดาราเนี่ยต่างกันยังไงแต่ยังไงผมว่าเดี๋ยวรอคำเพราะว่า พิจารณานานมากนะครับก็คงต้องดูรายละเอียดของ คำพิพากษาอีกทีหนึ่งแล้วก็คงมาดูว่าจะอุทธรณ์กันในลักษณะแบบไหนต่อไป
ทำ
แต่ว่าก็คิดว่าตอนนี้คงใช้สมาธิในการทำงานนะครับอาทิตย์หน้าก็ยัง